รถฟรีให้ขับก็ขับดีครับ ระบุไม่เข้าเลยว่ะ เอาจริงตานี้ ชนดิ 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 อย่างเงี้ย ชนดิ โอ๊ยโอ๊ยรถติด รถติด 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 เฮ้ย รถติด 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 ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห มุมนี้เยอะเสียเหลือเกิน ว้าว โอ้โห ใครก็ได้ช่วยฉันที มาดี ชน ชน ชนครับชนครับ
โหเกิน
นาทีนี้ โหรถจะพังแล้วอะ
โหดเกิน
<laughs> โหดเกิน เฮ้ย ด่านนี้มัน ด่านนี้มันไอ้นี่อะ มันขับรถยาก เข้าไปดีทุกคน รออะไรกัน เข้าไปดีครับ เข้าไปดีครับ มาดิ ยิงเด้ ยิงเด้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ปัง อุ้ย ว้าว อุ้ย สวย สวยเลยจ้า แล้วเราจะเอารถเข้าไปยังไง
ด่านมันเล็กของขวางเยอะ
เราจะ <laughs> อือฮะ เราจะเอารถเข้าไปยังไงก่อน เอาลงไปอย่างนี้เลยเหรอ ไหนดูก่อน เราจะเข้า เราจะเข้าฝั่งไหนฝั่ง
ขับลงไปเลย
ขับนี้เลยไหม โอเค จัดไป ฟิว โอ้โห อ้า อย่าเพิ่งพัง อุ้ย อยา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  เดี๋ยวระวังเกิดก่อน
ดีครับพี่ขวัญ
ดีจ้า
มีคนขับลงไปแตกไหมอีกเรื่องครับ